สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับก็ วันนี้ตอนแรกกะว่าคลิปในช่วงเวลา แปดนาฬิกาเนี่ยน่าจะทำไม่ทันแน่นอนเพราะว่าเมื่อคืนลงไลฟ์ค่อนข้างดึกนะครับแล้วก็ไปถ่ายรายการมาด้วยนะแต่ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมมีดเล่มนี้จริงๆเพราะว่ามันสวยเนาะแล้วมันก็ไม่ค่อยได้เข้ามาที่ร้านเราบ่อยๆนะครับผมจำได้ว่ารอบล่าสุดที่เข้ามาเนี่ยก็คือเกือบจะประมาณสักกลางปีที่แล้วเลยนะ แล้วมันก็ไม่ได้เข้ามาเยอะด้วยนะครับเนาะอ่ะเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยมันมีอยู่สองดีไซน์ นะมีสองดีไซน์ ดีไซน์แรกเนี่ยมันจะเป็นรุ่น เอ สามหนึ่งแปดแปด นะครับ ที่ราคาเจ็ดร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งนะ เอ สามหนึ่งแปดแปด นะครับเจ็ดร้อยบาทค่าส่งฟรีนะผมจ่ายค่าส่งให้ทุกอย่างนะครับแล้วคุณก็ชำระที่ปลายทางหรือโอนเงินก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ อ่ะลองดูหน้าตาครับมับเข้าให้ เปิดออกมา คุณผู้ชมจะได้พบกับตัวซองนะ มันเป็นซอง พี ยู เลยเดี๋ยวผมไปถือให้ดูใกล้ๆตรงนู้นดีกว่าผมว่าแสงมันน่าจะชัดเจนกว่านะ ป๊าบนี่นี่ครับนี่ คือตัวซองเนี่ยมันเป็นซองหนังเทียมคุณผู้ชม แต่ว่า feeling มันดีนะ feeling มันดีมากเลยแล้วก็ตัวมีดสวยด้วย เนี่ยนะครับ ขณะที่พับอยู่เนี่ยเกินสี่นิ้วแน่ๆเกินสี่นิ้วแน่ๆฮะดูองค์ประกอบแล้วกัน ระบบเป็น black lock นะครับ ไม้แท้เป็นไม้ดำด้วย แล้วก็โลโก้ ของไม่ใช่ไม่ใช่โลโก้ขออภัย เอ่อตรงฉลุลายด้านบนเนี่ยจะเป็นเสือเราลองดูนะครับ โอ้โหองค์ประกอบโคตรยอดเยี่ยม มันเหมือนไม่ใช่มีดเลยนะมันเหมือนเป็นแบบ อุปกรณ์เท่ๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็นเสือฝั่งนี้เป็นกวางนะ ตรงท้ายนะสอดเชือกได้ นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคลิปเหน็บแบบโปร่ง แต่เป็นคลิปเหน็บแบบโปร่ง นี่ให้ดูเนาะ ทีนี้ในการใช้งานจริงคุณผู้ชมมันก็มีข้อจำกัดอยู่หลายส่วน เช่น ในการเปิดเนี่ย มันไม่มีตัวช่วยเปิดใดๆเลยอาจจะเปิดช้าหน่อยเพราะว่าเราต้องเปิดลักษณะแบบจีบมือแบบนี้จับตรงลวดลายนี้เลยครับเนี่ย จับตรงลวดลายนี้แล้วดึงขึ้นมานะฮะ ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานโคลัมเบีย เอ สามหนึ่งแปดแปด นะลวดลายก็จะเป็น แบบว่านายพรานถือปืนนะครับ อ่าแบบนี้นะ สวยแล้วก็แตกต่างครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบงานประเภทที่สามารถสะสมได้อะนะ ในการพกพาเนี่ยมันมีตัวคลิปเหน็บช่วย ทำให้พกได้ง่ายขึ้นนะครับ เปิดออกมาแล้วเนี่ยความยาวเนี่ยมากกว่า เก้า นิ้วแน่นอน นะครับ มากกว่า เก้า นิ้วแน่ๆ ตัวสันหนาประมาณ สาม มิล นะครับ ก็องค์ประกอบดีนะ เวลาจับจริงๆปั๊บเนี่ย ก็มีความกระชับอยู่ในระดับที่ถ้า สิบ คะแนนเต็ม ก็อาจจะอยู่ราวๆประมาณสัก เจ็ดแล้วกัน เพราะไม่ได้ถือว่ามันหนึบมากนะครับ แต่ก็ไม่ลื่น วิธีการเก็บก็คือ จะเห็นได้ว่ามันไม่มีก้าน liner lock ค้ำใช่ไหมครับ เนี่ยตัวเนี้ยไม่มีก้าน liner lock ค้ำ เวลาเก็บเนี่ยเราจะกดจากระบบ back lock ตรงด้านหลังนะครับ ให้จับลักษณะแบบผมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ง่ายกว่าจับกดลงมา ด้านหลังจะเปิดนิดนึงเห็นไหมครับ แล้วก็พับลงมาได้เลย แต่ถ้าเราไม่กดตรงนี้ มันจะไม่เปิดนะ ซึ่งการจัดเก็บก็ถือว่า ไม่สามารถทำได้ด้วยมือเดียวนะ ยกเว้นใครจะฝึกจนมีความชำนาญนะครับนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่คนที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่อย่างผมอ่ะ ก็ใช้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่สะดวกในการใช้งานแบบมือเดียวนั่นเองนะครับ เปิดก็ไม่สามารถเปิดมือเดียวได้นะ ต้องใช้สองมือเปิดแบบนี้ลักษณะนี้เลย นะครับ แต่คือยอมรับอยู่หนึ่งเรื่องว่าสวยนะ ความสวยได้ยอมเขาเลย ครับ ก็สำหรับในรุ่นของ เอ สามหนึ่งแปดแปด ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ก็จบราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท นะฟรีค่าส่ง ได้ไปพร้อมกับตัวซองเลยนะครับนะวันนี้ก็มาตั้ง ถ่ายที่หลังร้านเลยเนาะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูอีกรุ่นหนึ่งแล้วกัน เป็นอย่างไรบ้างเนาะ ผมจะพาไปรีวิวเด่นๆตรงนู้น ตัวซองเนี่ยเหมือนเดิม มีกันชงกันชื้นอะไรใส่ให้พร้อมเลยนะครับ เนี่ยนะ ใส่กันชื้นให้พร้อมเลย อันเนี้ยผมชอบ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นในส่วนของตัวมีดพับสไตล์แบบนี้ นะฮะ เป็นดีไซน์ตามความเชื่อจีน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ม้าแปดตัว นะอย่างสวยเลย ตามความเชื่อคือเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยของการค้าขาย สำหรับบริเวณด้ามนะ เรามักจะเห็นพวกมีดประเภทนี้เนี่ย ที่ในงานสะสมนะ ผมเองก็จะเก็บไว้อย่างละเล่มเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อก่อนเคยพยายามจะเก็บแล้วแต่มีคนขอซื้อต่อตลอดเลย ก็เลยไม่มีเก็บเลยครับแนวนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บมันไว้แล้วกันนะครับ เอ่อเล่มนี้เนี่ย ลวดลายแตกต่าง สวยนะ ผมมองว่าสวยเฉียบเลยแหละเป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับถ้าสองเล่มนี้แนะนำเล่มไหนก็อาจจะเป็นเล่มนี้เพราะว่าลายเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวเนื่องจากว่าตัวผมเอง เป็นสายแบบความเชื่อนะฮะ สายความเชื่อสายมูผมก็จะแนะนำเป็นรุ่นเนี่ย ครับเนี่ย ให้ดูกันแบบเฉียบๆเลยนะครับเนี่ย วัสดุเนี่ยเป็นงานสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับเป็นเกรดเดียวกันกับตัวมีดของเขาเลยครับ เป็นเกรดเดียวกัน นะ องค์ประกอบดีใช้ได้เลยครับเป็นระบบ back lock นะ เปิดคมแล้วเต็มแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้จริงนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ของทางร้านเรา ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับ อีกรอบนึงนะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับหรือว่า add Line มาที่ add Line ก็คือจะเป็น at sign K R U A O R นะครับก็คือครูอ๋อนั่นแหละ นะใครดูไม่ทันยังไงดูตัวคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นข้อมูลทุกอย่างเนาะหรือเข้าไปเลือกดูมีดต่างๆ ใต้คลิปวิดีโอก็ดูได้นะครับผม ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชม นะทั้งสองเล่มนี้ราคา เล่มละเจ็ดร้อยบาทฟรีค่าส่งนะครับ ถ้าชื่นชอบก็จัดได้เลยนะครับโทรหาคุณแม่เราบอกว่าแม่เอามีดพับโคลัมเบียฉลุลายสีดำนะฮะเล่มละเจ็ดร้อยบาท เล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สองก็ได้นะหรือถ้าเกิดว่าเก่งๆจำรหัสได้ ก็บอกแล้วกันว่าเอารุ่น เอ สาม หนึ่ง แปด แปด ก็คือเล่มแรก เล่มสองคือ เอ สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับก็เจอเล่มนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ